สวัสดีครับ ก็ Pop Mart อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะ Natural Elements POP MART x AZURA ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นซีรีส์ของอะไรนะ เป็นธาตุต่างๆครับ ดูตามนี้ได้เลยวับ อย่างเช่นจะมี Sunshine นะครับนะ Sunshine Thunder นะพระแสงอาทิตย์ สายฟ้า Snow อย่างนี้ หิมะ อะไรวะ Gemstone อุ้ย อะไรเพชรเนาะ Night มีกลางคืน มี cloud มีก้อนเมฆ มีไฟ Fire มี Ocean ครับท้องทะเล มี Plant พืช มี Desert ทะเลทราย มี Sound เสียง มี Wind ลม แล้วก็ Secret Secret อะไรวะ ก็ว่าไป ถ้าให้ผมบอกว่าอยากได้ตัวไหนอะเหรอ ได้หมดเลยนะ มันสีมันสวยอะ อยากรู้ได้ท่าอะไรมาเหมือนกัน ก็ไป Pop Mart ครับ ก็เหมือนเดิมฮะ ก็คือ ทุกอย่าง sold out ครับ ที่มันฮิตๆทั้งหลายแหล่ฮะ <laughs> ก็เลือกอันที่ผมคิดว่ามันดูสวย น่ารักมา อันหนึ่ง วันแล้วก็แกะเลยดีกว่า AZURA Fantasy มา ทำไมอันนี้มันแกะแล้วมันพังอย่างเงี้ย พังมาก โอ้ย ฝาขาดอย่างนี้เลยเหรอ นี่ก่อนนะมันพังแบบนี้ โธ่ อย่าพึ่งนะ การที่เพิ่งออกมานะ เหมือนมีอะไรอย่างนี้ด้วยเขย่าเขย่า Make something fun ด้านหลังนะ ก็มาดิครับ ช้อนสีแดง อะไรวะ สีชมพู อะไร น้อง คลอดออกมาแล้ว ปิ๊งปิ๊ง อะไรอะท่าอะไรวะ ท่าอะไรวะ ซาวเหรอ เสียง นี่ไงมีพินให้ได้เป็นซาว ใช่ไหมใช่ไหม น้องคือซาวไหมซูมวูฟูสกายไป มี แบบน้อยๆบ้างไหม แบบระดับ2อะไรประมาณเนี้ย ไม่มีระดับ3หรอ3ก็3เยอะไป เอากดกล้องมาก็ได้ ผมว่าน่าจะซาวนะ ขอดูการ์ดสิฮึบ Natural Element ซาวจริงด้วย น้องซาวน่ารักแล้วมีอะไรอ่ะ ปึ๊บอันนี้ อ๋อ คันชื้น น้องซาว น้องซาวก็คือเสียง เฮ้ย คือดี สวยนะแบบแวบๆอ้าว เดี๋ยวสาวทำไมมีน้ำตาเพิ่งเห็น คืออะไรอะซาบซึ้ง มีอธิบายด้านหลังไหม ไม่มีฮะ แล้วถ้าตัวอื่นอะ ถือมีน้ำตาได้ไหม เหมือนจะมีนะ น่าจะมีแหละน้ำตาอยู่ข้างหนึ่ง เดี๋ยวแล้วน้องซาวหลับตา ตื่นก็ลืมตากันหมดเลยบ้องเบล อ๋อ จะมีทันเดอร์หลับตาข้างหนึ่ง <laughs> ยูนิคมาก น้องสาวของเราโอ้ยน่ามีพินเนาะ รายละเอียดถือว่าดีนะ นั่นล่ะ มีปีก มีปีก POP MART AZURA โอเคเลยนะครับ ก็ ใครสนใจก็ไปหาจัด น้องรุ่นนี้มาได้นะครับนะ Natural Elements ก็จะมีหลายแบบ ให้ได้จุ่มกันนะครับที่ Pop Mart นะครับ ที่ที่ซึ่งทุกอย่างที่ฮิตก็คือหมดครับ sold out <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ